สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบหก เดือนมีนาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ท่านใดสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาได้เลย ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี ที พี เอส แอล ชัดเจนอัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ เอช แคป โปรโมชั่นใหม่ฝากเงินปั๊บรับทันทีโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองพัน ยู เอส ดอลลาร์
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับ โดยในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์ยังค่อนข้างทรงตัวนะครับ ใกล้ชิดติดกันกับในส่วนของตัวสกุลเงินยูโร แต่ในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรนะครับ นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับการกลับมาแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งในหลายประเทศนะครับที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลี ล่าสุดครับมีการรายงานออกมาใหม่เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะสร้างแรงกดดันให้กับบรรยากาศการลงทุนในตลาดยุโรปก็เป็นได้เหมือนกันครับ ทางด้านของประเทศเยอรมนีมีการรายงานนะครับว่าผู้ป่วย สาม รายนะครับหลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนจากแอสตราเซเนกาไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าเสียชีวิตนะฮะเนื่องจากหลอดเลือดอุดตันครับทุกท่านตัวเลือดเกิดเป็นลิ่มนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูจริงๆครับ นอกจากนี้ทางฝั่งของ Zero Hedge ยังมีการรายงานนะครับ ข้อความจาก Bloomberg กล่าวว่าสถาบันของประเทศเยอรมนีนะครับได้มีการ ตรวจสอบและพบเจอนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดหลอดเลือดอุดตันในสมองครับทุกท่าน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบนะฮะเชิงลบให้กับบรรยากาศการลงทุนของตลาดยุโรปอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับตัวนี้แล้วก็เป็นลบกับในส่วนของตัวสกุลยูโร ถามว่าเจอเคสแบบนี้เยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าเราดูจากคอมเมนต์นะฮะของบรรดานักลงทุนแล้วก็คนที่มาคอมเมนต์ต่างๆ เขาก็บอกว่ามีเพียงแค่ สามสิบ เคสจาก ห้า ล้านเคสเท่านั้นเลยนะครับ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกตัวนี้ ก็ต้องจับตาดูการขานรับของนักลงทุนด้วยครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ ในส่วนของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่านักลงทุนครับ ข้ามมาในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับ ทางการของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมพิจารณานะว่าจะยกเลิกในส่วนของตัวมาตรการฉุกเฉินดีหรือไม่เพราะว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เริ่มที่จะลดน้อยลงแล้วนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ที่มันเริ่มดีขึ้น มายังฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างดีกว่าครับ Bank of America นะครับ ล่าสุดได้ออกมาปรับคาดการณ์ราคาน้ำมันตัวใหม่ครับ มองราคาน้ำมันดิบ Brent นะครับ จะอยู่ที่ หกสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลในสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ จะอยู่ที่ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับผมตามลำดับถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าในส่วนของตัว ราคาน้ำมันนะครับ คาดว่าน่าจะมี ปริมาณความต้องการเนี่ยนะครับ ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ bounce กลับขึ้นมา แต่ก็จะเริ่มมีการปรับฐานและนักลงทุน เพราะว่าเท่าที่ผมดูอยู่นี้นะครับ ตัวของราคาน้ำมันดิบ Futures ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ย วิ่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เหรียญครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงกว่า ตัวเลขที่ Bank of America ให้เอาไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคุณโจไบเดนครับได้ออกมากล่าวในช่วงเช้านี้นะครับ บอกว่าตัวเช็คเงินสดเนี่ยหนึ่งแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้คาดว่าจะถูกส่งไปยังประธานขออภัยครับ ถูกส่งไปยังประชาชนเนี่ยภายใน สิบ วันนี้ครับ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นข่าวใหม่อะไรมากมายนะครับ ตัวนี้อาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวกราฟเท่าไหร่ ก่อนจะจากลากันไปครับ เราไปดูการเคลื่อนไหวของตัวตลาด Wall Street ในช่วงของคืนที่ผ่านมากันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะปรับตัวนะครับ ปิดบวกกันไปได้เยอะพอสมควรเลย ในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์นะครับ ผมปรับตัวปิดบวกไปที่ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ NASDAQ ครับ บวกเยอะที่สุด หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นทำ new high ติดต่อกันเป็นวันที่ หก นะครับ ในส่วนของตัวดาวโจนส์ เพราะว่าได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเข้าซื้อหุ้นกลุ่มที่คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ซึ่งรวมถึงหุ้นกลุ่มสายการบินและกลุ่มธุรกิจโรงแรม ขณะที่นักลงทุนจับตาดูผลประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ครับทุกท่าน แล้วก็ในส่วนของตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับ หากพูดถึงในช่วงเช้านี้ยังคงติดลบเยอะอยู่เลยนะครับ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ผลรวมผลตอบแทนพันธบัตรเหลืออยู่เพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ใกล้ที่จะหลุดไปที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นักลงทุนหากว่าหลุดเข้าสู่โซน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้กับตัวของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ผลักดันราคาทองคำให้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาในช่วงเช้านี้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับ ปัจจุบันยังคงติดลบอยู่ทั้งกระดาน แต่ก็ติดลบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ อาจจะสร้างแรงหนุนให้กับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์แบบอ่อนๆนะครับ จับตาดูกันต่อไป และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมด สวัสดีครับ